ถ้าคุณไม่ต้องการให้จีนเติบใหญ่ขึ้นมาทาบรัศมีอเมริกาเนี่ยคุณต้องทำสองเรื่องคือหนึ่งคุณอย่าให้ภาคการเงินจีนเนี่ยว่าอย่างยิ่งไอ้เงินหยวนเนี่ยพังงาดขึ้นมาหรือแม้แต่พันธมิตรของเงินหยวนเช่นไอ้ BRICS currency เนี่ยและอาจจะมีสกุลอื่นๆด้วยต่อไปอาจจะมีรูปีด้วยต่างๆด้วยใช่ไหมฉะนั้นแล้วคุณต้องไม่ให้พวกเนี้ยมันพังงาดขึ้นมาทาบรัศมีดอลลาร์สหรัฐของคุณได้ ไอ้ตัวแปรหลักๆที่มันน่าจะทำให้เงินตราสกุลอื่นพังงาดขึ้นมาได้ขณะนี้ผมลองแล้วเนี่ยตัวแรกที่คุณจะต้องหาทางจำกัดตัดตอนก็คือราคาทองคำ ทองคำที่มีในโลกเนี่ยมันไม่ได้มีในประเทศพัฒนาแล้วนะประเทศพัฒนาแล้วมีน้อยมากอย่างอเมริกาเนี่ยผลิตทองคำได้ปีประมาณกี่ตันครับก็ประมาณสัก150ตันน้อยมากนะนอกจากนี้ก็อาจจะมีแคนาดานะที่อาจจะผลิตได้พอๆกับมากกว่าอเมริกาสักหน่อยฉะนั้นทองคำส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในมือของชาติที่ไม่ใช่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับอเมริกา คือนอกจากรัสเซียกับจีนเป็นผู้ผลิตอันดับ1อันดับ2โลก2ชาติแค่2ชาติก็ 20% แค่ไปแล้วนี่นะฉะนั้นรวมมาแล้วเนี่ยครึ่งค่อนของทองคำที่ผลิตได้แต่ละปีในโลกเนี่ย มันอยู่ในเครือข่ายของจีนและเมื่อสำรองทองคำที่คุณมีอยู่มีค่าเพิ่มมากขึ้นคุณจะเพิ่ม
ค่ะ
money supply ได้เพิ่มมากขึ้นอีกไม่รู้ว่ากี่เท่าตัว
ปริมาณแล้วก็ระดับความน่าเชื่อถือที่อยู่ในระบบการเงินโลกหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ความไม่น่าเชื่อถือของเงินหยวนที่อาจจะมี น้อยกว่าความน่าเชื่อถือของเงินหยวนที่อาจจะมีน้อยกว่าดอลลาร์สหรัฐมันเกิดจากอะไรครับตัวแปรหลักเลย ในเมื่อจีนเป็นผู้ค้าอันดับหนึ่งของโลกอ่ะ
ค่ะ
ทำไมสถานะของเงินหยวนเนี่ยมันยังด้อยกว่าดอลลาร์มาก อะไรเป็นตัวแปรสำคัญครับ
เรื่องนโยบายเกี่ยวข้องไหมคะหรือว่าคือความเชื่อมโยงของเงินหยวนกับสินทรัพย์ที่อยู่ในระบบตลาดเงินตลาดทุนโลก
ก็เพราะว่าจีนยังไม่ยอมเปิด Capital Account ไง หรือว่า Capital Stock ก็คือเปิดเสรีบัญชีทุน
ค่ะ
ให้เงินมันไหลเข้าไหลออกได้อย่างเสรีให้สามารถแลกเปลี่ยนเงินได้อย่างเสรี ให้คุณสามารถครอบครองเงินอยู่ได้อย่างเสรี ใช่ไหมโอ้โหมันตอนนี้เขาเปิดแค่ เคยได้เขาเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือคุณจะสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกับเงินอยู่ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีการค้าและภาคบริการกับจีน แต่ว่าคุณไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินหยวนได้อย่างเสรีไง เหมือนกับคุณเปิดเสรีบัญชีทุนว่าเปิดเสรีไอ้ capital account นี่นะครับ ฉะนั้นตราบใดที่คุณไม่เปิดเสรีบัญชีทุนเนี่ยมันก็จะลดทอนไอ้สภาพคล่องเงินหยวนไอ้ที่จะออกมาปฏิสัมพันธ์ในโลกไงเพราะมันถูกควบคุมไง แล้วจีนก็ไม่มีทางที่จะเปิดง่ายๆเพราะจีนรู้ไงว่าเปิดแล้วเนี่ยบางทีมันอันตรายไง ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะล่มไม่เพียงเศรษฐกิจการเมืองมันอาจจะล่มตามไปด้วยแบบที่เกิดขึ้นกับไม่รู้กี่ประเทศกี่ประเทศไปแล้วใช่ไหมครับนะ ตั้งแต่สมัยต้มยำกุ้งเราก็จะเห็นเลยใช่ไหมครับนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เงินหยวนเนี่ยมันจะผ่านออกสู่สากลได้เนี่ยฮะ ถ้าอย่างรวดเร็วได้อย่างมีย่างก้าวที่หนักหนักแน่นได้ต้องทำยังไงครับกีตาร์ครับ
ต้องเปิดเสรีหรือว่า
เงินหยวนด้วยแล้วก็เงินบริกด้วยไอ้ BRIC currency ก็อาจจะตามมาในอนาคตนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะหรือว่าจะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือมี
มันต้องมีอะไรครับ
asset back หรือเปล่าคะอาจารย์คะทำให้เกิดความเชื่อมั่น
และ asset back ที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
ทองคำ
ทองคำ ฉะนั้นถ้าทองคำมันขึ้นไป 4-5 เท่าในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีเนี่ย มันเท่ากับอะไรครับมันเท่ากับเพิ่มพลังของทุนสำรองของจีนเพิ่มมากขึ้นไหม และกีตาร์ต้องไม่ลืมนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าทุนสำรอง ไอ้ในรูปทองคำของจีนยังน้อยกว่าอเมริกาเนี่ย ก็คือมีประมาณสัก
ค่ะ
2,000 กว่าตันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประมาณสัก 2,600 ตันล่าสุดนี่นะฮะ นะครับของอเมริกาก็ประมาณสัก
ค่ะ
8,100 แถวนี้นะฮะ
ค่ะ
เยอรมันก็ 3,000 กว่าใช่ไหมแต่ของจีนก็บอกจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้เป็นเท่าตัว
ค่ะ
อาจจะมี 5,000 กว่าตัน แต่กีตาร์ต้องไม่ลืมนะว่า ไอ้ทองที่ผลิตกันผลิตและซื้อขายกันจริงๆนี่นะครับ ที่เป็นสปอตเนี่ยนะ ปีหนึ่งมีประมาณสักกี่ตันครับ ทองใหม่ที่ผลิตออกสู่ตลาดโลกเนี่ยปีนึงประมาณสักกี่ตัน
ประมาณ 4,000 กว่าตัน
เราจะไปดูถึงไอ้ทองไอ้สำรองทองคำที่มีอยู่ทั่วทั้งโลกซึ่งอันนั้น อาจจะไม่มีค่อยเป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์ แล้วเอาทองที่มันผลิตออกมาแต่ละปีเนี่ยมันเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 4,000 กว่าตัน ค่ะ4,000 กว่าตันค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยปี2ปีที่ผ่านมา 3,660 ตันกลมๆ 3,660 ตันเนี่ย ใครผลิตอันดับหนึ่งของโลก ผลิตในประเทศของตัวเองนี่นะฮะ
จีนใช่ไหมคะ
จีน380 ตัน รัสเซีย330 ตัน ฉะนั้นจีนกับรัสเซียสองชาติเนี่ยมัน 20% ของการผลิตทองคำใหม่ออกสู่ตลาดโลก อันนี้ไม่รวมถึงการที่จีนเป็นลงทุนในเหมืองทองคำทั่วทั้งโลก ทองคำที่มีในโลกเนี่ยมันไม่ได้มีในประเทศพัฒนาแล้วนะประเทศพัฒนาแล้วมีน้อยมาก อย่างอเมริกาเนี่ยผลิตทองคำได้ปีประมาณกี่ตันครับได้ครับ ก็ถือว่าเยอะนะฮะแต่ว่า เทียบกับไอ้การผลิตทองคำทั้งหมดของแต่ละปีของโลกเนี่ยมันนิดเดียว ก็ประมาณสัก150 ตัน150 ตันจากไอ้ 3,660 ตันเนี่ยมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
น้อยมากค่ะ
นะ น้อยมากนะฮะนอกจากนี้ก็อาจจะมีแคนาดานะที่อาจจะผลิตได้ พอๆกับมากกว่าอเมริกาสักหน่อย แล้วก็ออสเตรเลียนี่มากหน่อยออสเตรเลียปีหนึ่ง284
ค่ะ
ตันนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้ากีตาร์ไปดูในการผลิตทองคำแต่ละปีนี่นะฮะที่ 3,600 กว่าตันเนี่ยนะครับ มันเป็นทองคำที่ผลิตจากไอ้กลุ่มสมาชิกบริกเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ และผลิตโดยไอ้ SCO เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ เช่นบรรดาที่ประเทศที่ลงท้ายด้วยสถานทั้งหลาย อุซเบกิสถานก็ผลิตได้เป็นร้อยๆตันต่อปีใช่ไหมฮะ นะครับแล้วก็คาซัคสถานก็ได้ร่วม100 ตันต่อปีเหล่านี้เป็นต้นนี่นะฮะ ฉะนั้นทองคำส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในมือของอะไรครับ ของชาติที่ไม่ใช่เป็น พันธมิตรใกล้ชิดกับอเมริกา นะครับ คือนอกจากรัสเซียกับจีนเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งอันดับสองโลกสองชาติแค่สองชาติก็ 20%แค่ไปแล้วนี่นะฮะฉะนั้นรวมมาแล้วเนี่ย ครึ่งค่อนของทองคำที่ผลิตได้แต่ละปีในโลกเนี่ย มันอยู่ในเครือข่ายของจีน ใช่ไหมครับ แล้วถ้าคุณผลิตออกมาแล้วเป็นไงครับผลิตออกมาแล้วเนี่ยแล้วค่ามันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นบอกโอ้โหต่อไปจะเป็นหมื่นหมื่นเหรียญต่อออนอะไรต่างๆนี่นะ
ค่ะ
ใครได้ประโยชน์ครับกีตาร์ครับ
คือขั้วจีนแล้วพันธมิตรค่ะอาจารย์
แล้วมันไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้เฉพาะไอ้ราคาทองได้เพิ่มขึ้นอย่างเดียวไง
ค่ะ
เพราะอะไรครับมันจะได้ประโยชน์ก็คือสำรองทองคำที่คุณมีอยู่มันจะมีค่าเพิ่มมากขึ้นและเมื่อสำรองทองคำที่คุณมีอยู่มีค่าเพิ่มมากขึ้นคุณจะเพิ่ม
ค่ะ
money supply ได้เพิ่มมากขึ้นอีกไม่รู้ว่ากี่เท่าตัว และ money supply ของคุณก็จะมีความเข้มแข็งไงเพราะมันมีทองคำ back up ใช่ไหม
ค่ะ
และอันนี้มันก็จะเป็นตัวแทนของการที่คุณไม่ได้เปิดเสรีบัญชีทุนไง เพราะคุณมีความน่าเชื่อถือ และแค่นั้นไม่พอเลยครับไอ้บริกเนี่ยตอนนี้ก็รวมตัวกัน ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นบริกก็ยังประกาศว่าเป็นครับบริกจะออกบริก <laughs> currency
Currency
โครงสร้างของบริก currency มันเป็นไงครับกีตาร์ครับ
ก็มีส่วนที่เป็นทอง back เป็นส่วนใหญ่ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็เป็น
อย่างน้อย 40% อย่างน้อย 40% ทองคำ
สกุล ประเทศต่าง ค่ะ
ใช่ไหม และขณะเดียวกันที่เหลือมันก็จะเป็น local currency บ้างเป็นไอ้ commodity ต่างๆอะไรต่างๆบ้างใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราดูกรณีของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมัน back up ในทองคำเนี่ยถึงแม้อเมริกาเนี่ย บอกว่ารัฐบาลมีทองอยู่ต้อง 8,100 ตันนี่นะมันคิดเป็นเท่าไหร่ของ money supply ของดอลลาร์ที่มันออกมาหมุนเวียนอยู่ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ มันหาเปอร์เซ็นต์ไม่เจอเลย เมื่อเทียบกับ
เสี้ยวเลย
ไอ้ นะครับก็เรียกว่ามันแทบไม่มีความหมายเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในนั้นของความเป็นทุนสำรองเนี่ยฉะนั้นไอ้ความเป็นทุนในความน่าเชื่อถือของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันคือเครดิตไง มันคือความเชื่อถือมันคือ trust ความเชื่อถือที่โลกมีให้แก่คุณ แต่ตอนนี้คุณกำลังบั่นทอนมันด้วยตัวเองไปเรื่อยๆไง ใช่ไหม ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยระยะยาวแล้วเนี่ย สหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นผู้นำคนไหนก็ตามเนี่ยอยากให้ราคาทองมันขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดไหม กลายเป็น safe haven ที่ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นไหม แล้วถ้าเผื่อว่าเขาต้องการทำลายทองนี่นะ มันทำลายได้ยากหรือง่าย
อืม
อันนี้เราไปช่วยกันคิด กีตาร์คิดว่าไอ้การซื้อทองที่เป็น spot market กับไอ้ future market อันไหนมามากกว่า
ในตลาด futures นี้ดูจะใหญ่โตมากนะคะอาจารย์ค่ะ
มากกว่าไม่รู้กี่เท่าหรอกี่เท่า เพราะไอ้ตลาด spot เนี่ยมันเต็มที่เนี่ยสมมุติว่า ทอง ตันหนึ่งเนี่ยฮะตันหนึ่งคิดเป็นตันหนึ่งประมาณเท่าไหร่กีตาร์ ราคาประมาณสัก5,000 เหรียญต่อออนซ์นี่นะฮะถ้าคิดออกมาเป็นตันเนี่ยเราตีไปประมาณสัก170 ล้านตัน170 ล้านเหรียญสหรัฐ ตีคร่าวๆนะอันนี้ต้องไปบวกลบคูณหารใหม่นะการคร่าวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วไอ้3,600 กว่าตันต่อปีเนี่ยมันคิดออกมาเป็นมูลค่า spot market เนี่ยเท่าไหร่ กีตาร์ลองช่วยผมคูณหน่อย มันก็เป็นหลักแสนล้านหลายๆแสนล้านเหรียญเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ future market ผมว่ามันมากกว่าเป็น10เท่า ที่ซื้อขายเป็นตั๋วนี่นะฮะ นะครับฉะนั้นแล้วเมื่อ future market เนี่ย มันซื้อขายมากกว่าเป็น10เท่าเนี่ยไอ้ determinant หรือว่าไอ้ตัวกำหนดราคาทองเนี่ยมันอยู่ที่ spot market หรือว่า future market ครับกีตาร์ครับ
มันก็ต้องอยู่ที่ futures ค่ะอาจารย์
ใช่แล้วไอ้ตั๋วทองเนี่ยมันซื้อขายกันมากๆมันซื้อขายกันที่ไหน มันซื้อขายกันที่เยาวราชหรือเปล่า
ซื้อ CME ค่ะอาจารย์
อะ ใช่ไหมครับ
ซื้อขายกันที่นิวยอร์กค่ะ
นิวยอร์กนะลอนดอน
ค่ะ
นิวยอร์ก Mercantile Exchange ใช่ไหมครับนะ
ค่ะ
แล้วถ้าไปกินปั๊บแล้วมาอยู่ในมือครับมันก็อยู่ในมือบรรดา fund manager ทั้งหลายนี่แหละมืออยู่ในมือ hedge fund ทั้งหลาย แล้ววันดีคืนดีถ้าเขาต้องการที่จะ ทำลายทองนี่นะเพราะว่าถ้าทองเนี่ยปีกกล้าขายแข็งไปมากกว่านี้มันก็ยิ่งทำให้ชาติที่เป็นคู่ต่อสู้หรือว่ามัน <laughs> ที่อเมริกามองว่าเป็นศัตรูเนี่ย มีความเข้มแข็งในภาคการเงินเพิ่มมากขึ้นบางอาจขึ้นมาแข่งขันกับคุณใน financial sector ได้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ <laughs> currency ที่ชาติที่เป็นคู่ต่อสู้ของคุณเนี่ยเช่นเงินหยวนเนี่ยอาจจะพังอาจขึ้นมาด้วย <laughs> ความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นเงินสกุลอื่นๆเช่นบริกอาจจะพังอาจขึ้นมาได้เพิ่มมากขึ้น อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยซึ่งมันล้วนแล้วแต่จะเป็น replace ด้วยว่าแข่งขันกับดอลลาร์ได้ทั้งสิ้นใช่ไหม ฉะนั้นแล้วโดยระยะยาวเราก็อยากให้ทองขึ้นไปเรื่อยๆไหม แล้วถ้าเขาจะทำลายทองเนี่ยมันจะทำได้ทำลายราคาทองทำได้ง่ายไหม
ก็แน่นอน
ก็กีตาร์ดูสิครับวันเดียวมันยังร่วงไปเป็นพันเหรียญได้เนี่ยมันก็เห็นอยู่แล้ว ว่ามันยากหรือง่าย กีตาร์อย่าลืมนะครับ เราไปไล่ดูนะครับ เงินที่อยู่ไม่ต้องเอาเงินอยู่ในมือของคนอเมริกันทั่วๆไปนะเงินที่มันอยู่ในกอง อยู่ใน กองทุนทั้งหลายในอเมริกาเนี่ย กีตาร์ไปไล่ดู BlackRock กองเดียวมันมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ เงินอยู่ภายใต้การบริหารเขามี asset อยู่เท่าไหร่ BlackRock เนี่ย
อืมโอ้ล่าสุดก็
13.5 trillion US ดอลลาร์
13 14แล้วค่ะ
Vanguard อันดับ2ก็ประมาณสัก10 trillion บวกลบ
ค่ะ
3ไอ Fidelity 3เฉพาะ3กองทุนเนี่ยมัน ใหญ่กว่า GDP อเมริกาแล้วนะครับ อเมริกาก็ประมาณ GDP อเมริกาประมาณ30ล้านล้านเหรียญใช่ไหม ถ้ากีตาร์ไปไล่ดูนะครับไอ้กองทุนเหล่านี้นะครับตั้งแต่1ถึง10นี่นะฮะผมลองรวบรวมดูว่ามันมีสินทรัพย์อยู่เท่าไหร่นะฮะที่เอามาลงทุนได้เนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ ประมาณมากกว่า50 trillion US ดอลลาร์ แล้วกีตาร์คิดว่าไอ้กองทุนเหล่านี้มันไม่มีตั๋วทองอยู่ในกองทุนของตัวเองหรือ มีไหม
น่าจะมีมากเลยค่ะ
และทรัมป์ไปกระซิบลารีฟิงค์ CEO ของ BlackRock ไอ้ พวกคุณช่วย ดูว่าทองเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะมีโอกาสที่จะ สั่นคลอนเสถียรภาพของภาคการเงินอเมริกาไหมในอนาคต หรืออะไรทั้งหลายเนี่ย ฉะนั้นแล้วคุณจะทำให้กำหนดราคาทองขึ้นลงมันทำได้ยากหรือง่ายครับ
ก็แปลว่าอเมริกาสามารถที่จะทุบทองได้ ง่ายๆเลยสิคะคือถ้าดูจากบริบทแบบนี้จีนก็จะเป็นคนดันอเมริกาจะเป็นคนทุบ
ใช่ฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่ต้องการให้จีนเติบใหญ่ขึ้นมาทาบรัศมีอเมริกาเนี่ยคุณต้องทำสองเรื่อง
ค่ะ
คือหนึ่งคุณอย่าให้ภาคการเงินจีนเนี่ยว่าอย่างยิ่งไอ้เงินหยวนเนี่ยพังงาดขึ้นมาหรือแม้แต่พันธมิตรของเงินหยวนเช่นไอ้ BRICS currency เนี่ย และอาจจะมีสกุลอื่นๆด้วยต่อไปอาจจะมีรูปีด้วยอะไรต่างๆด้วยใช่ไหม นะ ฉะนั้นแล้วคุณต้องไม่ให้พวกเนี้ยมันพังงาดขึ้นมาทาบรัศมีดอลลาร์สหรัฐของคุณได้ อันดับแรกเลย
ค่ะ
เพราะอะไรครับถ้าเผื่อดอลลาร์มันเสื่อมค่าและมันสั่นคลอนมากๆเนี่ยมันจะทำให้ตลาดพันธบัตรอเมริกาซึ่งมันใหญ่โตมโหฬารนะครับ38 trillion เฉพาะพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยไม่รวมผู้หุ้นกู้เนี่ยเป็นไงครับ ถ้าดอลลาร์สั่นคลอนเนี่ยไอ้สินทรัพย์ที่เป็นรูปดอลลาร์เหล่านี้มันจะสั่นคลอนตามไหม หรือแม้แต่สินทรัพย์ที่อยู่ในกองทุนต่างๆไอ้10กองทุนที่ผมเอ่ยถึงเมื่อสักครู่เนี่ย นะที่มีเงินอยู่มากกว่า50 trillion US dollar เนี่ยมันจะสั่นคลอนไหม ใช่ไหมครับฉะนั้นอันดับแรกเลยก็คือแล้วคุณต้องรักษาความไปแล้วความเป็น global currency อันดับหนึ่งของดอลลาร์สหรัฐอย่างมั่นคง
ค่ะ
คุณจะไม่ยอมให้สกุลเงินตราสกุลอื่นขึ้นมา ทาบรัศมีคุณได้เป็นอันขาด และไอ้ตัวแปรหลักๆที่มันน่าจะทำให้เงินตราสกุลอื่นพังอาจขึ้นมาได้ขณะนี้ผมลองแล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างครับ หนึ่งมันก็จะมีเรื่องของ
ทองคำ
real sector economy
ค่ะ
ก็คือการที่ชาติที่เป็นคู่ต่อสู้ของอเมริกาเนี่ยเขาเข้มแข็งใน real sector เช่นการค้าระหว่างประเทศ การลงทุนใน real sector ระหว่างประเทศใช่ไหม นะ และสองคืออะไรครับ ก็คือการที่ เขาเองเนี่ย เป็นผู้ค้าสินค้าพวก commodity ที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลก ในแง่ของไอ้ที่เป็นของจริงนะฮะไอ้เรื่อง future market ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อย่างไอ้แร่เงินแร่ เหมืองแร่เงินก็ดีแร่ทองแดงก็ดี นะครับอลูมิเนียมอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยนะฮะ ไอ้แร่ต่างๆเนี่ยมันอยู่ในชาติพัฒนาแล้วหรือว่าอยู่ในชาติด้อยพัฒนาและกำลังพัฒนาครับกีตาร์ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน
และเหมืองเหล่านั้นเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในมือใคร ไอ้เหมืองเราเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในมือใครครับ
ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับที่ผลิตทองได้ค่ะอาจารย์
ใช่ นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยและข้อสำคัญคือไอ้ตัวหลักสำคัญที่สุดที่มีมูลค่าสูงสุดนะฮะก็คือทองคำ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณเองไม่ต้องการให้ คู่แข่งของคุณพังอาจขึ้นมาได้เนี่ย ตัวแรกที่คุณจะต้องหาทางจำกัดตัดตอนก็คือราคาทองคำใช่ไหม นะครับเพราะราคาทองคำนั้นมันขึ้นมาเป็น10เท่ามันที่ supply ของชาตินั้นมันก็จะเพิ่มเป็น10เท่าไงและเพิ่มอย่างมั่นคงด้วยเพราะมันมีทองคำ back up อยู่ไง ใช่ไหมครับต่อไปเขาอาจจะใช้ตั๋วน้ำมันใช้ตั๋วทองแดงตั๋วอลูมิเนียมตั๋วแร่เงินตั๋วเหล็กอะไรทั้งหลายเป็นตัว back up ด้วยต่างๆด้วยใช่ไหมมันยิ่งเข้มแข็งใหญ่เลยใช่ไหม
ค่ะ คืองั้นก็รวมถึงโลหะมีค่าทั้งหมดแล้วก็พวกโภคภัณฑ์ต่างๆใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ ฉะนั้นไอ้พวกนี้มันจะกลายเป็น safe haven ได้ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ในเมื่อ ผู้กำหนดอนาคต ของแร่ธาตุเหล่านี้ commodity เหล่านี้มันคือ future market มันซื้อขายเป็นตัวเลขมันซื้อขายไม่ได้ซื้อขายเป็นกระดาษด้วยซ้ำไปมันซื้อขายเป็นตัวเลข ที่อยู่ในระบบออนไลน์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเรื่องนี้แหละผมเชื่อว่า น่าจะอยู่ในความคิดของเควิน วอส ว่าทำยังไงขึ้นมาแล้วเนี่ยทำให้ดอลลาร์ asset เนี่ยมันมั่นคง เพราะอเมริกามันเป็น finance based economy ถ้าดอลลาร์ asset มันไม่มั่นคงเนี่ยคุณ collapse ได้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ฉะนั้นทำยังไงคุณจะสามารถ ไม่ต้องถึงขนาดทำลายคู่แข่งแต่ว่าคุณจำกัดตัดตอนคู่แข่ง
ค่ะ
ไม่ขึ้นมา ทาบรอยเท้าตัวเองได้ง่ายๆและได้อย่างรวดเร็ว อันเนี้ยผมอยากให้ไปกีตาร์แล้วก็หลายๆคนช่วยไปช่วยกันคิดต่อนะฮะ
ค่ะ
และเรื่องที่สองก็คือเรื่องของไอ้เทคโนโลยีไง ซึ่งผมเชื่อเลยว่าเควินวอลเนี่ยจะต้องมีนโยบายต่างๆที่เป็นคุณอย่างมากต่อการพัฒนาเทคโนโลยีในสหรัฐอเมริกา